ทำไม
โป้งละ
โป้งใคร
เนี่ย เอาปิด ปิดเลย เอาเข้าไป
โอ้ย
สัว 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 เอา
ดื้อดื้อ ไม่รักเลยดื้อ
ไม่รู้ ไม่รับอีกแล้ว
หนูครูนะ
ไม่รับแล้ว
ดื้อจริงอะ เอาเหรอเอาเหรอ
ฉีดน้ำเลย ไม่รู้ โป้งแล้ว
ช้าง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 
น้องเคยเห็นเปล่า
ช้าง ช้าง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 
น้องเคยเห็นช้างเปล่า จมูกยาวเปรี้ยว
มีหูมีตา
เปล่า
อ้าวมีสิ ช้าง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 
น้อง
เคย
ช้าง
หรือเปล่า
เปล่า
ประสานเสียงเหรอเนี่ย ช้าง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 
แต่ลองดิ
แมวร้อง มาแล้ว
ลองลอง
มาแล้วเออ
ใช่ไหม
ใช่แมวร้อง
เองลงไปต่อแล้ว
แมวร้องไงแมวร้อง
เปรี้ยว
ไม่ใช่แมวร้อง ไม่ใช่
จริงๆลองดิ
ใครนะใครร้องนะ ใครร้องนะ มาแล้ว
เองหิวข้าวยัง
ไม่กินหรอก ไปไหน